รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ New World ทางมิติข่าวคลื่น FM เก้าสิบจุดห้า นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา วันนี้ที่เราต้องคุยกันนี้สงสัยจะหลีกเลี่ยงไม่พ้นกับกระแสของทรัมป์ที่กำลังเจอวิกฤตอย่างหนัก ทางการเมือง ในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้นี่ต้องเรียกว่า เอ่อเป็นกระแสที่ร้อนปุดๆไปเลย แล้วก็ยังส่งผลถึงกระทบกระเทือนต่อตลาดการเงินและตลาดหุ้นทั่วโลก ซึ่งมันเกิดความผันผวนแล้วก็ปั่นป่วนพอสมควร วันนี้เราต้องมานั่ง ช่วยกันปูทางนะคะ สำรวจว่าข้อเท็จจริงอะไรที่กำลังเกิดขึ้นกับ วิกฤตการณ์ทางการเมืองของทรัมป์ในเวลานี้ กับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้น เรามาดูข้อมูลพื้นฐานและข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นก่อนว่ากระแสวิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นกับทรัมป์ในขณะนี้คืออะไร สิ่งที่ทรัมป์กำลังเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ก็คือกระแสการ เรียกร้องให้มีการถอดถอนประธานาธิบดี นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า impeachment นะคะ impeachment เนี่ยกำลังก่อตัว ยังไม่ได้เป็นกระแสที่ชัดเจน ในโดยทางข้อเท็จจริงนะคะ เพราะว่ามันยังเป็นแค่ การก่อตัว ของสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่ไล่เรียงกันมาแล้วก็ทำให้เกิดเป็นกระแสใหญ่ในขณะนี้เนี่ยให้มีการถอดถอน โดนัลด์ทรัมป์จากตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยกระแสแรกที่เราต้องติดตามดูก็คือเรื่องที่ไม่พ้น ที่ไปเกี่ยวพันกับ เรื่องของรัสเซียนั่นเองนะคะตั้งแต่ปีที่แล้วเราคงเห็นว่ากระแสที่มีการ พูดถึงรัสเซียมาตลอดความสัมพันธ์ระหว่างทรัมป์กับรัสเซียก็คือเรื่องของการที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งแล้วก็มีกระแสเรื่องของรัสเซียเนี่ยเข้ามาแทรกแซง นะคะโดยมี มีการมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดอยู่กับทีมเลือกตั้งของทรัมป์นะคะแม้กระทั่งรัฐมนตรีต่างประเทศของยุคของทรัมป์ก็เหมือนกันนะคะ ในขณะนี้เนี่ยความสัมพันธ์ที่ มีการพูดถึงในเชิงระหว่างทรัมป์ รัฐบาลของทรัมป์กับรัสเซีย ล่าสุดก็คือที่เป็นกระแสด้านลบมากๆเลยก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ทรัมป์เนี่ยเจอกับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียในเซอร์เกย์ลาฟรอฟ นะคะซึ่งออกมา พูดถึงว่าทรัมป์เนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลลับเกี่ยวกับเรื่องของการก่อการร้ายโดยเฉพาะข้อมูลในกลุ่มไอซิส กลุ่มไอซิสนี่ ถ้าเราลองมาดูนะคะว่าคือเป้าหมายใหญ่เลยที่รัสเซียเนี่ยต้องการกำจัด เพราะว่ากลุ่มไอซิสเนี่ยกำลังทำสงครามอยู่ในซีเรียแล้วก็เป็น อุปสรรคต่อการที่รัฐบาลของซีเรียเนี่ยจะอยู่ หรือไม่นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสงครามในซีเรียเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายปีแต่ก็ยังไม่สามารถสามารถที่จะสงบศึกได้และรัฐบาลเนี่ยก็อยู่ในภาวะที่ย่ำแย่ลงทุกวันเนื่องจากว่ายังไม่สามารถที่จะ ยุติสงครามในซีเรียได้ถึงแม้ว่ารัสเซียจะเข้าไปช่วยในช่วง หนึ่งหรือสองปีที่ผ่านมาก็ยังไม่สามารถที่จะยึดคืนพื้นที่จากกลุ่มไอซิสได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าไอซิสเนี่ยก็คือยังเป็นกระดูกชิ้นโตสำหรับรัสเซียในการที่จะแก้ปัญหาของ ซีเรียที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อ มีข่าวออกมาว่าทรัมป์เนี่ยได้เปิดเผยข้อมูลลับในส่วนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นกระแสที่ทำให้บรรดาพันธมิตรของ สหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าหากทรัมป์เปิดเผยข้อมูลออกไปจริงเนี่ยเท่ากับเป็นการเปิดเผยแหล่งที่มาของข้อมูลด้วยเพราะฉะนั้นพันธมิตรเหล่านั้นก็เริ่มที่จะ กลัวกันในเรื่องนี้เหมือนกันส่วนว่าจะเป็นจริงหรือไม่จริงแค่ไหนเนี่ยนะคะทรัมป์บอกว่าเขามีสิทธิทางกฎหมายจริงแต่ว่าปรากฏว่าทาง ทีมงานของทรัมป์ก็ออกมาบอกว่านั่นไม่ใช่ความลับนั่นเป็นเรื่องการพูดคุยกันทั่วไปเท่านั้นเองแล้วก็ดูรู้สึกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยทางรัสเซีย ก็มีปฏิกิริยาตอบโต้โดยประธานาธิบดีปูตินนะคะวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยออกมาช่วยแก้ต่างในวันนี้บอกว่า ไม่ได้เป็นเรื่องลับเลยสำหรับข้อมูลที่มีการคุยกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียกับทรัมป์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพราะฉะนั้น ทางรัสเซียพร้อมที่จะให้ข้อมูลกับคองเกรสคือรัฐสภาของสหรัฐถ้ามีการร้องขอมานะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พยายามจะแก้ต่างแต่ว่าประเด็นจะตีตก ในเรื่องของความสงสัยได้หรือเปล่านี่ยังเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันนะคะ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็เรื่องที่ร้อนสุดๆในสหรัฐอเมริกาเลยแล้วก็อาจจะต้องพูดกันยาวพอสมควรในเรื่องนี้ก็คือกระแสที่มีการปลด ผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ คนล่าสุดที่ออกไปนั่นเองคือนายเจมส์ นะคะ ในเจมส์โคมี่นะคะ ทีนี้ การที่ปลดเจมส์โคมี่เนี่ยทรัมป์อ้างว่าเขามีสิทธิ์ตามกฎหมายแล้วก็ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญด้วยนะคะในการที่ปลดผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ ออกไปนะคะ ทำแต่ว่ามันเป็นกระแสที่เกิดขึ้นมาอย่างไงกระแสก็คือว่า เจมส์ในเจมส์โคมี่เนี่ยไปเขียนบันทึกเอาไว้นะคะในช่วงที่มีการ คุยพูดคุยกับทรัมป์เนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะโดยที่ โดยที่ในเจมส์เนี่ยเขียนเป็นรายงานบันทึกเอาไว้ว่าทรัมป์ได้ขอให้เขาเนี่ยยุติการไต่สวนสอบสวนสืบสวนกรณีของไมเคิลฟลินซึ่งไมเคิลฟลินเนี่ยก็คือคนที่ทรัมป์แต่งตั้งขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาทางด้านความมั่นคงในสภาในสภาความมั่นคงแห่งชาตินี้เองนะคะ ซึ่งในฟลินเนี่ยต้องลาออกในในช่วงต่อมาจากตำแหน่งที่ที่ทรัมป์แต่งตั้งเพราะอะไรเพราะว่า ถูกพาดพิงไปเรื่องที่ว่าเขาเนี่ยได้ไป แอบ คบหาอยู่กับรัสเซียนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวที่ทำให้ฟลินเนี่ยถูกสอบจากทาง เอฟ บี ไอ ว่าเกี่ยวข้องกับที่มาที่ไปของรัสเซียยังไงแต่ว่าทรัมป์ได้มาหา เจมส์โคมี่แล้วก็บอกว่าให้เขาเนี่ยเลิกสอบสวนกรณีนี้โดยที่ทรัมป์บอกว่า ไมเคิลฟลินเป็นคนดีเพราะฉะนั้นก็ควรจะปล่อยปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปซะเพราะนี่คือสิ่งที่ ในเจมส์โคมี่ได้บันทึกเอาไว้ในในรายงานของ เอฟ บี ไอ แต่ปรากฏว่า นิวยอร์กไทม์เนี่ยเอาเรื่องนี้ออกมาตีแผ่ให้เห็น ทำให้เห็นที่มาที่ไปว่าทรัมป์กำลังแทรกแซง มีการวิพากษ์วิจารณ์มากเลยในกลุ่มนักสังเกตการการเมืองในกลุ่มนักวิเคราะห์ทางการเมืองทั้งหลายบอกว่านี่คือการแทรกแซงกระบวนการสอบสวนหรือเปล่าซึ่งถ้าซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยมันก็คือการขัดจริยธรรมแล้วก็ขัดต่อกฎหมายด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถ้าหากเรื่องนี้เป็นจริงและมีการพิสูจน์ออกมาว่าเป็นจริงเกิดขึ้นเนี่ยนี่คือกระแสที่จะนำไปสู่การถอดถอนประธานาธิบดีนั่นเองนะคะแต่กว่าจะถึงกระบวนการตรงนั้นแล้วก็มีการพิสูจน์ออกมาว่าหลักฐานมีความน่าเชื่อถือหรือไม่เนี่ยคงต้องใช้เวลาเหมือนกัน ในการที่จะพิสูจน์หลักฐานตรงนี้ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการเริ่มต้นก่อกระแสเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมนี้ก็เป็นวันที่ต้องจับตาดูเหมือนกันนะคะว่าการที่ประธาน คณะกรรมาธิการด้านการสอบสวน นะคะฝ่ายบริหารประจำรัฐสภาจะประจำสภาผู้แทนราษฎรก็คือสประธานสสนั่นเองนะคะ นี่คือฝ่ายสอบสวนนะคะของสภาสสสหรัฐเนี่ยออกมาเรียก ข้อมูลจาก เอฟ บี ไอ ว่า ขอให้ส่งบันทึกข้อความทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง นะคะในบันทึกของเจมส์โคมี่เนี้ยมาให้ทาง สภาผู้แทนราษฎรดูเพื่อที่จะตรวจสอบว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไรจริงหรือเปล่าที่ทรัมป์ขอให้มีการยุติการสอบสวนนายไมเคิลฟลิน นะคะซึ่งพอเรื่องนี้ออกมาเป็นกระแสปั๊บเนี่ยปรากฏว่าบรรดานักการเมืองสสพรรคทั้งของเดโมแครตและรีพับลิกันออกมาเรียกร้องกันใหญ่เลยว่าให้ทรัมป์เนี่ย มีการ แถลงข้อเท็จจริงในเรื่องนี้แล้วโดยเฉพาะสสพรรครีพับลิกันของทรัมป์เองเนี่ยบอกว่า ต้องการให้มีการเปิดเผยบันทึกฉบับเต็ม ทั้งหมดด้วยเพื่อที่จะมีการตรวจสอบอย่างสิ้นอ่าอย่างชัดเจนลงไปในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มองไปแล้วอาจจะเป็นจุดเล็กๆนะคะแต่ว่ามันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ถ้าหากว่า สิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า แทรกแซงกระบวนการสอบสวนแล้วเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่ในในกระบวนการกฎหมายของสหรัฐเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในคดีวอเตอร์เกตปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ก็เกิดขึ้นมาจากสิ่งเหล่านี้ก็คือ มีการไปปลดผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เพราะอะไรเพราะว่าไปสอบสวนเรื่องเกี่ยวกับ มีการที่พรรค รีพับลิกันสมัยริชาร์ดนิกสันเนี่ยไปแอบ tap สายโทรศัพท์ของพรรคคู่แข่งเพื่อที่จะล้วงเอาข้อมูล การเลือกตั้งนั้นออกมาทำให้สามารถที่จะได้เปรียบการเลือกตั้งแล้วก็ชนะการเลือกตั้ง ทำให้ เอฟ บี ไอ เนี่ยมีการเข้าไปสอบสวนแล้วในที่สุดผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ ในขณะนั้นก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยศาล ฎีกาของสหรัฐก็ได้เข้ามามีส่วนในการเกี่ยวข้องตัดสินให้ริชาร์ดนิกสันเนี่ยต้องส่งมอบ เอกสารรวมทั้งเทปที่มีการสนทนากันทั้งหมดเนี่ยให้กับ ทางศาลเพื่อที่จะ ใช้เป็นหลักฐานปรากฏว่านิกสัน ต้อง ประกาศลาออกไปเพราะฉะนั้น ประธานาธิบดีนิกสันเนี่ยก็เลยรอดพ้นจากการถูกถอดถอนในในขณะนั้นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เหตุการณ์ของทรัมป์ในครั้งนี้อาจจะถือเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าถ้าถูกพิสูจน์ว่าเป็นจริงตามนั้นแล้วเนี่ยกระแสการเข้าสู่กระบวนการถอดถอนก็อาจจะเกิดขึ้นเป็นจริงซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าทรัมป์ไม่มีการลาออกถ้าเป็น ถ้าสถานการณ์สุกงอมขนาดนั้นแล้วไม่ลาออกเนี่ยทรัมป์จะเจอกับเรื่องของการถอดถอนแล้วก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ของสหรัฐขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่าประธานาธิบดีที่เคยเจอเกี่ยวกับเรื่องคดีการถอดถอนเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็มีสามคนเท่านั้นเองนอกเหนือจาก คดีของริชาร์ดนิกสันในวอเตอร์เกตแล้วเนี่ย ก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก็มีเรื่องของนายแอนดรูว์จอห์นสันนะคะแอนดรูว์จอห์นสันเนี่ยก็เป็นหนึ่ง นะคะ หนึ่งในประธานาธิบดีที่ถูกไต่สวนเรื่องให้มีการถอดถอนเนื่องจากไปละเมิดกฎหมายนะคะเกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ช่วงนั้นเนี่ยโอ้โหนานมากเลยเป็นช่วงปีหนึ่งแปดหกแปดแต่ว่าก็รอดพ้นมาได้เพราะว่าเวลาที่โหวตเสียงในสภาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเขาสามารถที่จะชนะมาได้นะคะ เอ่อต่อมาอีก เคสหนึ่งก็คือเรื่องของใกล้ๆเราเมื่อไม่นานนี้เองก็คือเรื่องของประธานาธิบดี บิลคลินตันนะคะบิลคลินตันเนี่ยก็คือ ตอนนั้นเนี่ยก็ถูกไต่สวนในช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าแปดก็เจอเรื่องเกี่ยวกับให้มีการถอดถอนเหมือนกันโดยที่ในขณะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อเข้าไปให้การเท็จเกี่ยวกับข้อหาการให้การเท็จแล้วก็ขัดขัดขวางกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็สามารถชนะโหวตในสภามาได้ก็เลยทำให้ พ้นจากการกล่าวหากระทำความผิดไปได้เพราะฉะนั้นกรณีของทรัมป์ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองว่าจะเข้าสู่ การซ้ำรอยเหมือนกับ อดีต สามประธานาธิบดีที่เล่าสู่ กันฟังเนี่ยหรือไม่นะคะ อ๋อตอนนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นที่จับตาดูทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะคนอเมริกันเท่านั้นเองแต่ที่แรงกลายเป็นว่าโพลสำรวจนี่สิแรงกว่านะคะกระแสการคาดคิด ของหลายๆคนตอนนี้แรง ล้ำหน้าไปกว่ากระแสข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยเพราะว่า โพลสำรวจที่ออกมาเนี่ยปรากฏว่า เอ่อทำให้กระแสการเมืองเนี่ยเริ่ม คุกรุ่นแล้วก็มีความไม่แน่นอนนะคะเกิดขึ้นในบรรยากาศ ในการบริหารประเทศของของทรัมป์จนกระทั่งถูกมองไปว่าเอ๊ะกำลังเสียศูนย์ในการที่จะบริหารประเทศหรือเปล่าปรากฏว่าโพลที่ออกมานะคะเป็นการสำรวจของโพลทางด้าน Public นะคะเขาเรียกว่า โพลขอหาชื่อโพลนิดนึงเป็น Public Policy Polling นะคะอันนี้เนี่ยปรากฏว่าผลสำรวจออกมา สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนุน ให้มีการถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งนะคะค่ะแต่ก็มีเสียงที่ไม่น้อยเหมือนกันปรากฏว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงการคัดค้านในขณะที่ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีการประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะบอกไม่แน่ใจ ว่าควรจะถอดถอนหรือไม่ถอดถอนดีเพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะว่า กระแสมันจะมีการสวิงไปสวิงมาเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักฐานข้อเท็จจริงนะคะเพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่า กระแสที่คนอเมริกันออกมาเรียกร้องให้ถอดถอนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นผู้ที่สนับสนุน พรรคเดโมแครตอยู่นั่นเองนะคะเพราะว่าโพลที่ออกมาเนี่ยสำหรับเสียงที่ให้มีการถอดถอน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเสียงที่สนับสนุนพรรคเดโมแครตอยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เสียงที่สนับสนุนรีพับลิกันมีอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนที่ยังเป็นความเห็นอื่นๆที่เป็นอิสระเนี่ยยังมีอยู่ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน นะคะเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่ายังเป็นโพลที่ยังสามารถที่จะสวิงกลับไปกลับมาถ้าหากว่ามีการสำรวจอีกครั้งหนึ่งในอีก ช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่มีข้อน่าสนใจเหมือนกันนะคะว่า โพลต่างๆเหล่านี้เนี่ยถึงแม้จะมี เสียงคนอเมริกันที่เป็นตัวแทนจำนวนไม่มากนักแต่มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าคนอเมริกันเนี่ยรู้สึกอย่างไรปรากฏว่าเหตุผลเนี่ยที่เขาสำรวจโพลอันนี้เนี่ย เขาถามว่าแล้วคิดหรือไม่ว่ามันเกี่ยวข้องกับกรณี ของรัสเซียหรือเปล่ากรณีของรัสเซียเนี่ยคนอเมริกันคิดว่าเป็นจริงไหมที่เข้ามาแทรกแซงการเมืองในสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าในจำนวนนี้เนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดว่ามีการแทรกแซงจากรัสเซียจริง ส่วนที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่ ไม่คิดว่าเป็นเรื่องจริงนะคะส่วนอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเหมือนกันว่าคนอเมริกันเนี่ยเชื่อว่ารัสเซียมีบทบาทต่อการเมืองของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ เออสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันวัดถึงอะไรมันวัดถึงว่าไม่ว่าทรัมป์จะเจอกับ พายุทางการเมืองที่เริ่มพัดกระหน่ำเข้ามาก็จริงแต่ว่าความน่าเชื่อถือของคนอเมริกันต่อการบริหารประเทศเนี่ยปรากฏว่า ก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนอเมริกันเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าตาในผลงานของทรัมป์สักเท่าไหร่เลยนะคะ ปรากฏว่าที่เห็นด้วยกับผลงานของทรัมป์เนี่ยมีแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมีถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เห็นว่านี่ยังไม่ใช่เป็นยังไม่มีผลงานของทรัมป์ที่เข้าตาออกมาเลย แล้วก็เลยมีการมองไปข้างหน้าอีกนะคะว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยทรัมป์จะสามารถผลักดันนโยบายที่ตัวเองได้หาเสียงในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการใช้จ่ายนโยบายงบประมาณ ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในเรื่องของการปฏิรูปภาษีลดภาษีนิติบุคคลลดภาษีเงินได้ที่จะทำให้คนอเมริกันเนี่ยหรือธุรกิจอเมริกันเนี่ยลดภาระโดยขณะที่รัฐเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียเงินถึง ห้าถึงเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีความเป็นไปได้แค่ไหนในอนาคตเพราะนี่คือสิ่งที่ทำให้คนเริ่มสงสัยเพราะฉะนั้นแน่นอนว่า คนก็เลยมีการสำรวจโพลต่อไปอีก อีกโพลหนึ่งที่ออกมาสำรวจก็คือแกลลัปโพล แกลลัปโพลนี่เป็นการวัดเลยนะคะว่า ความเชื่อมั่นเนี่ยของคนอเมริกันเนี่ยที่มีต่อการทำงานของทรัมป์เนี่ยลดต่ำลงไปเรื่อยๆ ในจำนวนประธานาธิบดีหน้าใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่งนะคะ เป็นการ ลดลงไปเนี่ยถึงระดับต่ำสุด เขาเรียกว่าเสียงของทรัมป์ที่ได้เสียงโหวตจากคนอเมริกันตอนนี้เรียกว่าต่ำสุดเลย เมื่อเทียบกับประธานาธิบดีหน้าใหม่ที่เข้ามาบริหารประเทศ นับตั้งแต่มีการสำรวจ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โอ้โห เรียกว่าทรัมป์นี่ อะไรไว้มากมายเหมือนกันถามว่า เรียก ขวัญกำลังใจของอเมริกันที่หาเสียงไว้ตั้งแต่แรกเริ่มว่า American First อเมริกาต้องยิ่งใหญ่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนี้จะทำได้หรือเปล่านี่ยังน่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ต้องจับตาดูอีกอันหนึ่งก็คืออีกก้าวหนึ่งของทรัมป์ทรัมป์จะต้องมีการไปประชุมนะคะเอ่อ จี เจ็ด นะคะที่ที่ประเทศอิตาลีเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ทรัมป์จะไปประชุม จี เจ็ด เนี่ยเห็นบอกว่า จะมีการไปเยือนห้าประเทศก่อนอาจจะเป็นเบลเยียมอาจจะเป็นอิสราเอลอาจจะเป็นนครรัฐวาติกันในส่วนของปาเลสไตน์ นะคะแล้วก็รวมถึงซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่แต่ว่าเริ่มมีเรื่องระหองระแหงตั้งแต่สมัยโอบามานะคะบารักโอบามาที่ระหองระแหงอยู่กับซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะฟื้นสัมพันธ์กลับมาได้ไหมหรือเปล่า นะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่จับตาดูว่าแล้วทรัมป์จะได้รับการ ทริคหมายถึงว่าการปฏิบัติเนี่ยให้อย่างยิ่งใหญ่เนี่ยเหมือนกับอดีตประธานาธิบดีคนอื่นๆที่ผ่านมาหรือเปล่าในการเยือนต่างประเทศเป็นครั้งแรกของเขานะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าภาวะตลาดทุนของสหรัฐเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยปั่นป่วนกัน หนักเหมือนกันนะคะหลังจากที่มีกระแสข่าวเรื่องการถอดถอนประธานาธิบดีหลังจากที่ มีข่าวเรื่องของโพลนี้ออกมานะคะแล้วก็มองไปข้างหน้าว่าทรัมป์จริงๆแล้วเนี่ยจะอยู่ต่อจนครบเทอมในอีกสี่ปีข้างหน้าหรือเปล่าตอนนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยจะไม่น่าจะอยู่ จนทบครบเทอมแต่ว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าน่าจะอยู่จนครบเทอมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็น่าจะดูว่าเอ๊ะแล้วทรัมป์เนี่ยจะอยู่ได้สี่จนครบสี่ปีหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆหุ้นตกไปละดาวโจนส์ตกไปแล้ว ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียกว่า หุ้นสหรัฐสามตลาดหลักก็คือดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ ซึ่งเป็นตลาดหุ้นของกลุ่มเทคโนโลยี ตกไปเมื่อวานนี้ประมาณเกือบ ระหว่าง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วที่มีการรายงานออกมาที่ชัดๆก็คือว่าบรรดาเศรษฐีหุ้นเนี่ย มูลค่าการตลาดของหุ้นเนี่ยหายไปเรียกว่าความมั่งคั่งของเศรษฐีมหาเศรษฐีหุ้นเนี่ยหายไปในค่ำคืนเดียวเนี่ย สามหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วถ้าหากว่ากระแสการเมืองยังมีเป็นปัจจัยลบแล้วก็ทำให้เกิดภาวะความปั่นป่วนเกิดขึ้นในตลาดการเงิน แน่นอนว่าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตอนนี้ความเสี่ยงจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็แกว่งตัวในทิศทางที่อ่อนตัวลงตอนนี้ดัชนีค่าเงินดอลลาร์เนี่ยหลุด เก้าสิบแปด ลงมาแล้วนะคะเหลืออยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เท่านั้นเองแต่ก็เรียกว่ายังอยู่ในระดับที่แข็งแกร่งพอสมควรเมื่อเทียบกับช่วงปีเมื่อช่วงย้อนหลังกลับไปสักประมาณสามปีที่ผ่านมาตอนนั้นดอลลาร์เนี่ยยังกระปกกระเปี้ยกับภาวะวิกฤตเศรษฐกิจและการเงิน ช่วงซับไพรม์ดอลลาร์ช่วงนั้นอยู่ที่ index เนี่ยดัชนีค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่แถวๆประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ เท่านั้นเองแต่ณวันนี้ยังยืนอยู่ระดับที่ เก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์จะ มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงอีกหรือไม่มีแนวโน้มเพราะว่าความเสี่ยงของทางการเมืองของทรัมป์มีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไปอ้อลืมบอกไปอีกนิดนึงค่ะว่าการที่ดอลลาร์เนี่ยตกต่ำลงปรากฏว่าตลาดบอนด์เนี่ยกลับคึกคักมากขึ้นผลตอบแทนของ บอนด์สิบปีของรัฐบาลสหรัฐเนี่ยตอนนี้ลงมาอยู่ที่ สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่า ผลตอบแทนที่ลดลงแต่ราคาจะสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นบอนด์ตอนนี้กลับมาคึกคักเพราะคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะถึงแม้ว่าการเมืองจะผันผวนดอลลาร์จะปั่นป่วนหุ้นจะปั่นป่วนถือพันธบัตรรัฐบาลไว้ก็อาจจะยังพอจะทำกำไรได้อยู่แต่สิ่งเหล่านี้ ไม่มีความแน่นอนถ้าหากว่ากระแสความเสี่ยง ทั้งการเมืองและเศรษฐกิจของสหรัฐมีมากขึ้นเพราะนี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูนะคะค่ะวันนี้เวลาของ New World หมดลงพอดีค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ต้องลาก่อนสวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย